สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวกระติกต้มน้ำร้อน แบบพกพานะครับ ซึ่งเป็นระบบสัมผัส สามารถเลือกอุณหภูมิ ร้อนมาก ร้อนปานกลาง แล้วก็อุ่นๆนะครับ อันนี้คือข้อดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวผมขอให้ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ ขวดนี้ กระติกนี้สามารถบรรจุน้ำได้ 500 มิลลิลิตรนะครับ ก็จะมี ช่องเสียบปลั๊ก จะมีปลั๊กแถมมาให้ครับ คือตัวนี้ เป็นปลั๊ก อันนี้จะเป็น ปลั๊กแบบของจีนนะครับ ต้องหาซื้อ ตัวปลั๊กที่รองรับหรือตัวแปลงมาใช้ ส่วนฝาตรงนี้ครับ สามารถ ยกขึ้นมาหิ้วได้ เดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ ข้างในจะเป็นวัสดุที่ทำจากสแตนเลส 304 นะครับ อันนี้ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดเราเสียบปลั๊กใช้งานนะครับ มันจะเป็นยังไง คืออันนี้ผมเสียบปลั๊กไปแล้วนะครับนี่มันจะขึ้นตรงนี้ เป็นขีด3ขีด เดี๋ยวผมจะเริ่มใส่น้ำให้ดูนะครับ ใส่ประมาณนี้ แล้วผมก็จะปิดฝา ตัวสัมผัสระบบสัมผัสนะครับ จะอยู่ตรงที่ ตัวอักษรภาษาจีนตรงนี้นะครับนี่ถ้าเราสัมผัสไปก็คือนี้ อันนี้คือต้มให้เดือด 100 องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้จะเป็นอุณหภูมิปัจจุบันที่บอกก็คือ30 องศา ถ้าเรากดอีกทีนะครับ กดไปเรื่อยๆ 100 กดอันนี้คือต้องการให้ได้ 80 องศา อันนี้ 60 หรือ 45 นะครับ มันจะได้ประมาณนี้ มี 180 60 45 นะครับ คือถ้าเราตั้งที่ 45 องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าน้ำเดือดถึงจุดนี้มันจะตัดให้อัตโนมัตินะครับ ทำให้เราสามารถดื่มน้ำที่อุ่นได้โดยที่ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ถ้าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เริ่มดังแล้วทีนี้ดัง อ๋อนี่ มันดังเพราะผมไปกดได้ไหม กดไป 45 รอสักครู่หนึ่งนะครับ จริงๆตัวนี้จะใช้เวลาต้มไม่ค่อยนานนะ ไม่เกิน 5 นาที ก็จะเริ่มเดือดแล้ว ตอนนี้จะเริ่มมีเสียง ฟังดูครับ ทีนี้มันดังนี้ก็คือได้อุณหภูมิตามที่ต้องการนะครับ ก็คือที่ผมตั้งไว้ 45 องศาเซลเซียสนะครับ ทีนี้เราก็สามารถเอาน้ำเนี่ยไปดื่มกินได้เลยนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวกระติกน้ำต้มน้ำร้อน เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ